ถูกต้องค่ะ
อยู่ในขีดความสามารถที่เรามีนะครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ นะคะวันนี้เราก็จะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วทางนี้ล่ะ
อันนี้ค่ะแม่บ้านทั้งหมดเลย
แม่บ้าน
นี่ตัวแทนของ
มีพ่อบ้านแปลกมาบ้างไหมพ่อบ้านอยู่ในสนาม ครับครับครับ ลูกแบบนิ่มๆ ครับ
1,600 นายครับ
เป็นครั้งแรกที่ผมมาและมีสุภาพสตรีโชว์เนี่ยที่นี่นะครับอำเภอนี้อำเภออื่นผมไปสุภาพเป็นสุภาพบุรุษนะครับเป็นชลบ
ภูเขาหน้ายิง ทางขวายิง นอนไหนยิง ภูเขาหลังยิง ภูเขาหลังยิง นอนไหนยิง ภูเขาหลังยิง ภูเขาหลังยิง หัวตัวนั่งภูเขายิง
ครับเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไม่แปลกใจว่าที่นี่
ท่านประธานในพิธีบอกว่าสุดยอดมากนะครับ
สุดยอดจริงๆ
จังหวัดภาคใต้ไม่เคยเจออำเภอไหนนะครับนอกจากอำเภอรือเสาะนะครับ
ค่ะ
มากครับแล้วใครคนนำอ่ะ
นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดต่อต้านการซุ่มโจมตีโดยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอ
ประจำถิ่นนะคะที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากนะคะ
ทุกท่านนะครับชมการสวนสนาม
ค่ะ
สองหมู่บ้านได้เดินผ่านท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติไปหมู่บ้านอำเภอรือเสาะอีกครั้งหนึ่งครับ
สมศักดิ์ศรีสมเกียรติจริงๆนะคะ
กราบเรียนพลตรีเกื้อกูลอินนาจักร รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า กับผมนายกองโทยะยาปานาคอ นายอำเภอรือเสาะ และผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอรือเสาะ ในนามของส่วนราชการหน่วยงาน และกลุ่มพลังมวลชนทุกท่าน ต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ได้กรุณาเสียสละเวลามีค่ามาเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกทบทวนกำลังประชาชน กำลังประจำถิ่นอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสในการปฏิบัติงานแก่ชรบ 3 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานแก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในการดูแลประชาชนเส้นทางและสถานที่
เทศบาลตำบลรือเสาะโรงเรียนรือเสาะ
ข้าพเจ้า จะมุ่งมั่นแน่วแน่ แก้ไขปัญหาของชาติ และประชาชน และเสริมสร้างคุณประโยชน์ ให้แก่แผ่นดิน โดยยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล และความถูกต้องตลอดไป ข้าพเจ้า จะร่วมพลังแก้ไขปัญหายาเสพติด แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
ท่านประธานพิธีนะครับท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่น
ค่ะ
คงเผชิญเหตุนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆยิ้มสวยๆเลย ผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ เนื่องด้วยพลโทปิยวัฒน์นาควานิช แม่ทัพภาค 4ผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ท่านติดธุระสำคัญจำเป็นยิ่ง จึงมอบหมายให้ผมพลตรีเกื้อกูลอินาจักร รองแม่ทัพภาค 4รองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้า มาเป็นประธานพิธีปิดการฝึกทบทวน กำลังประจำถิ่นและกำลังประชาชนของอำเภอรือเสาะประจำ ทางสุภาพบุรุษซึ่งบางครั้งอาจจะติดธุระจำเป็นที่อยู่ในอำเภอรือเสาะได้โดยยินดีกับ ทางชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ตำบลบาตงอำเภอรือเสาะ และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอีก2ตำบล นะครับที่ได้สวนสนาม รางวัลที่1และรวมถึงชุดที่ นะครับทำให้เรานะครับชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้า แม้ว่าเราไม่มีอาวุธนิวเคลียร์การแสดงแบบเขา อยากจะฝากทุกท่านครับ สิ่งที่ท่านได้อาสาออกมาและวันนี้ได้มารวม แสดงออกมาเห็นชัดเจน เป็นสิ่งที่ดีขอให้ท่านรักษาความดีนี้ไว้ ลำดับต่อไปก็คือ งานต่างๆเรื่องการพัฒนา และณบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปิดการฝึกทบทวนกำลังประจำถิ่นกำลังประชาชน ของอำเภอรือเสาะประจำปี2500
ในด้านของความปลอดภัยเรื่องยาเสพติดการศึกษาและด้านเศรษฐกิจนะคะ
ด้าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
นะคะ
เขาเสียสละให้ทางนู้นใช่ไหม
มาเป็นพิธีกรบวกพลัง
โอ้โหดังมากนะครับ
ค่ะ
จากกล้องทุกฝ่ายนะครับเชิญด้านบน
คอยท่านนานเลยเหรอ
รอให้ผมกินปากลวกเลย อะไรนะจิ้ม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณ
บาตงโอ้บาตงเมื่อกี้ได้รางวัลแล้วไม่แจกเว้ย
เดี๋ยวก็ร้องไห้แล้ว
ยินดีครับขอบคุณมาก ที่มา มาของอร่อยเหล่านี้ หัวหน้ามา ขอบคุณครับขอบคุณนี่แหละผมชอบทำไมรู้ใจอ่ะ ทำไมไข่ขาวอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ โอ้
ผลไม้ที่อยู่ในสวนเหมือนกัน